สวัสดีครับผมพี่น้องฟองบ่ายและ เอฟ ซี แม่สุภาพครัวลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องแม่สุภาพครัวลำเพลินคือเก่าครับพี่น้องครับขณะนี้เวลาประมาณสี่โมงกว่าครับพี่น้องครับ หลังจากที่ตูไปเฮ็ดไฟเฮ็ดภารกิจหลายอย่างกะยังมาให้ได้แล้วอยู่ครับนี่สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรอบสองรอบสามครับผม
รอบสาม รอบสี่
หน้าตายังสวยยังหล่อเหมือนเดิมอยู่เลย เอาหลังจากที่ไปเฮ็ดไฟไปแล้วครับวันนี้มาหาแม่สุภาพสามสี่รอบแล้วแล้วเขาเมาน้ำเพื่อให้มาจัดของให้คนเมาน้ำนะพี่น้องครับ อ่า ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับเพราะว่าจะเป็นบ้านฮักน้องฮักเพลงแล้วก็อ่าเฮียหน่อยครับ รวม สองพันสอง คะแนนครับวันนี้ครับ ขายดีครับวันนี้ครับสวัสดีครับคุณนายแม่คร
เห็นัผู้บ่าวเนี่ยนี่อยากมาซื้อน้ำนะ
บ ว้าย เมื่อนี้คุณนายแม่คือเปิดทางดุแท้ครับ
เห็นผู้บ่าวเนี่ยนี่อยากมาซื้อน้ำนี่แม่นว่า
เบิ้งครับพี่น้องครับ เบิ้ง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 วะเมิดปอของครับพี่น้องครับเบิ้งดู
เห็นผู้บ่าวหน้าตาดีได้เพิ่นอยากมาซื้อน้ำอ่ะ
สวัสดีครับคุณนายแม่สวัสดีครับ
ครับ
มาเบิ้งมาเบิ้งครับ
อยู่ทางพี่ อยู่ทางพี่อยู่ทางพี่
เอ อ
มีถุงใส่ไหมลุงโต
เหลือแต่น้ำครับนี่มีครับถุงโอ้เก็บแล้วถุงเก็บแล้วเมื่อนี้คุณนายแม่ขายดีแต่เป็นปกติได้ไหมครับ
อดีตว่ามีพระเอกมารอๆเนาะ
พระเอกรอมานางน้ำ
พระเอกรอๆมานั่งเป็นลูกชายเนาะลูกชายมาอยู่นี่
เบิ้งดูพี่น้องเบิ้งครับ ลูกไส้ลูกไส้มานั่งมาเนี่ย
ลูกชายฟอร์ด
ล็อกซิปรอบแล้วมันล็อกเปิดล็อกเปิดว่าสิกลับบ้านไม่ได้เปิดไม่ได้เมื่อเลยเออโอ้กระย้อนว่าพระเอกรอมานั่งอยู่หมองนี่ครับเอ
เออ เออมานั่งอยู่นี่บัดนี้ผู้ใดก็อยากมาเนาะ
อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มานั่งอยู่นี่ยังมือซุมือ
พี่น้องรอพี่น้องคอมเมนต์เขาให้คนนายแม่สภาพเนี่ยมารอกดหนึ่งมารอกดสองเอาลุงตัวมากดหนึ่งลุงตัวนะครับ
<chuckles>
มานั่งขายน้ำซอยแม่ซุมือมันก็สิดีแท้
โอ้ยเหมือน
ครับ
ได้ขายดีเนาะ
ซูมือ แม่นครับ
ลูกชายพี่น้องลูกชาย
เอาขออนุญาตถามซื้อถามเสียงนะครับคุณนายแม่สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ แนะนำตัวันะครับซื้อว่าจะไหนครับ
บ สวัสดีครับ ฟอร์ด กิตตชัยครับ
ครับผมฟอสกิตชัยจากไซครับนี่ครับ
ยังบ่ทันมีนามสกุลอยู่ครับผม
บ้านจากไซครับเนี่ย
เอ่อ
ขอนแก่น
ม มาแต่ขอนแก่นครับ พักอยู่ขอนแก่น
อยู่
แต่ว่าเป็นคนอุบลครับ
เป็นคนอุบลโอ้
แม่นครับ
ยมากับไผครับมันนี่ครับทีมงาน
มากับพ่อหน่อยครับผม
พ่อหน่อย
แม่นครับ
โอ้นี่ครับเฮียหน่อยเพื่อกับเมาหน้าไผ่แล้วหนึ่งพันคะแนนขอบคุณขอบคุณกันหลายครับขอให้เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับ
แม่น ครับ
เป้าหมายเป็นไหนมาจากไหนมาครับพ่อหน่อยจะซื้อหรือว่ามาออดิชั่น
พาพ่อหน่อยมานี่ล่ะครับ เบิ่งเพิ่นซ้อม
เบิ้งคนซ่องโอ้ครับอันนี้จะเป็นโชว์ของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องครับเป็นช่วงที่เขาหน่อยบริหารงานครับพี่ครับเอ้าบ่ได้มาอยู่น้ำสกัดน้ำกันครับว่ามาขึ้นมาเป็นพระเอกน้ำกันบ่
แม่นครับ สิมีบุญวาสนาบ่น้อครับ
แม่นบ่หน้าตาดีหน้าตาล่อพอดีพอมีคนเอาขึ้นมันเป็นไปบ่ได้นะครับนี่ครับ
<laughs>
จักเพิ่นสิจักพ่อโจสิรับเพิ่นบ่รับว่าติ
แม่นครับ
ล่ำเป็นบ่ครับนี่ครับเคยล่ำบ่เนี่ย
เอ่อ เคยรำอยู่ครับ แต่ว่าก็พอได้ครับ พอได้ พอได้
ยังเรียนบ่หรือว่าเรียนจบแล้วครับ
เรียนจบแล้วครับ
ว่าโอ้เคยไปสังกัดวงไหนบ่ครับนี่ครับ
ระเบียบวาทะศิลป์ครับ
เคยไปสังกัด
แม่นครับ
จักวงแล้วครับไป
สองวงครับ
วงระเบียบวงแรกบ่ครับ
เอ่อ วงระเบียบวงที่ สอง ครับ
วงแรกวงยังครับ
เสียงอีสานครับผม
โอ้ไปฮอดเสียงอีสาน
ครับ
ฤดูกาลหนึ่ง
แม่นครับ
มาระเบียบฤดูกาลหนึ่ง
แม่นครับ
มาฤดูกาลนี้สิไปไสโปรดติดตามนะครับเนาะว่าน้องฟอส
แม่นครับ
กิตะชัย สิไปวงใดครับพี่น้องโอ้ขันมาวงอ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยไม่ฮักคือสิหลายครับบ้านฮักน้องฟอสกิตชัยทันทีนะครับพี่น้องครับ
โอ๊ยแม่นบ่น้อครับ
ขนาดมานั่งขายของกันคนได้แม่เปิดทางสิบรอบว่าสิกลับบ้านนะครับไม่ได้กลับจักเทือนะครับเที่ยวเปิดแต่ขายของครับว่าน้องๆสาวประเภทหนึ่งประเภทสองเนี่ยมาเที่ยวมาซื้อแต่ของครับสวัสดีครับโอ้ยขันมานั่งซื้อเบอร์นะคุณแม่นี่คือสิขายดีเลยครับนะครับ
สาธุ
ยังว่า
โอ้จวดจวดจวดครับเอามาโซ่เสียงจะหน่อยได้ไหมครับ
เอากลอนลำบ่ครับ
เอาเพียงที่ธนาธนาแต่เพียงหากินเพียงอย่างโซ่จะหน่อยดู
แม่หากิน
ฮะ เอาท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกนะโอ้รอเลยครับ
เพลงหากิน เอาเพลงบ่ครับ
ครับผม
ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภา มีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ครับ
โอ้ล่ะเสียงไงเสียง
กำนันละเอากำนันละ
ชัดเจนครับสุดยอดสุดยอดจริงๆครับ
<laughs>
<coughs> โอ้ยคือไอดีแท้เราสัมภาษณ์คนรอเนี่ยไอดีครับขนาดครับแล้วจบจะมีสบายใจนี่ครับ
อันใดเกาะครับ
เสียจากมองนี่สบายใจต่อครับเนี่ย
เสร็จจากนี้สิกลับ กทม. ครับ มีอัด อัดเพลงมื้ออื่นครับผม
โอ้มีเพลงฝากว่าล่ะครับฝากผลงานเพลงว่าล่ะครับเนี่ย
เอ่อ จั่งใดก็ฝาก เอ่อ ติดตามผลงานเพลงนำแหน่เด้อครับพี่น้อง สิมีเพลงใหม่นะครับ
ครับ
เร็ว ๆ นี้นะครับ เป็นเกี่ยวกับประเพณี
อืม
แห่เทียนอุบลครับ ผลงานเพลงแรกเป็นผลงาน
อ๋อ
ผลงานเพลงของเจ้าของครับ
อืม
ครับผม ก็จั่งใดก็ฝากติดตาม เอ่อ นักร้องตัวน้อยน้อยผู้นี้แหน่เด้อพี่น้องครับผม กำลังเข้ามาอยู่ในวงการอยู่ครับ กำลัง กำลังแบบว่ายังใหม่อยู่นะครับพี่น้องก็บางคนก็อาจสิบ่ทันได้รู้นะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม แล้วก็ก็สิมีเพลง คัฟเวอร์ ออกมาครับ เพลงรักสาวอีสานใต้ครับ อันนี้เป็นเพลง คัฟเวอร์ ครับ ที่สิไปอัดมื้ออื่นครับ
ครับผม ช่องเด้ช่องทางการติดตามช่องมีช่องอย่างนะติดตามได้แน่
เอ่อ ผลงานติดตามทางช่อง New Gen Entertainment ครับผม
ครับผม
แม่นครับ แล้วก็ช่องทางติดตามผมเอง ส่วนตัวผมเองก็ ฟอส กิตชัยครับ
เฟซบุ๊กบ่หรือว่าจะไหน
แม่นครับ ขึ้นทุกช่องทางเลยครับ
อ๋อ
พิมพ์คำว่า ฟอส กิตชัยครับ
YouTube ก็ขึ้น Facebook ก็ขึ้นโอ้เอาฝากพี่ฝากน้องซอยด่านซอยเชียร์นะครับเด้อหันุ่มรอฟอสกิตชัยครับพี่น้องครับฟังแต่เสียงโอ้เป็นกระโด่งดังตาหนาครับ
แม่นครับ คร บ โอ้ย สาธุครับผม
กระแสเนี่ยเบิ่งแต่กระเทยครับเพราะว่าจะเป็นประเภทหนึ่งประเภทสองแล้วกระเทยครับนี่มานั่งขายนี่ไปมาซื้อของแม่สุภาพเปิดถังซิปก็รอบแล้วครับนะครับจนของจนหมดถังถังบักหลายครับพี่น้องครับนี่ฮะไม่ยังระเบกตุ้มเนี่ย <laughs> เอารถอะไรมาครับน้องฟอส
สังขยาเนี่ย
เอารถอะไรมาครับเนี่ย
ขับรถมาครับ
เอารถอะไรรถ
นี่ครับ
รถตู้ป่ะ
แม่นครับ
โอ้
เราทำแล้วเราก็ต้องให้มันสะอาด
เอาเอา จะได้ขายเดินทางปลอดภัยเด้อน้องฟอสเด้อครับ
ครับผม
เมื่อไรจะเข้ามาอีกคนครับมีโอกาสจะได้เข้ามาอีกบ่
เอาว่าให้มันเป็นเยี่ยงอย่าง
ก็ ก็สิมีอยู่ครับ ก็สิ
บ่
ของเด็กน้อยดิ
มีอยู่
บ่มาออดิชั่นเนี่ยบ่ครับบ่มาออดิชั่นสาวๆคิดการกันหน่อยแน่
เป็นเยี่ยงอย่างของเด็ก
อาจสิมาก็ได้ครับผม
เออโอ้เออ คือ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 ครับ
มันมีที่ตักขยะที่ตักขยะมา
ขอบคุณครับ
แต่ว่าในใจยังบ่ทันได้มีเป็นวงไปแม่นบ่ครับในใจยังบ่ทันมีอยู่บ่หรือว่ามีมีไว้ในใจแล้ว
มีไว้ในใจแล้วครับท่ามื้อ้เปิดตัวครับผม
โอ เอาติดตามทางช่องได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ฟอสกิรชัยครับทั้งสามช่องทางครับพี่น้องครับอืมจวดๆๆว่าจั่งใดคุณนายแม่ผ่านบ่ครับนี่
ฮะ
ว่าผ่านบ่นี่ผ่านบ่นี่
ผ่านแนวไหน
จักแล้วครับเห็นว่าขายของคือขายดีนะครับนี่
ไว้มันก็ขายดีผ่านแต่ขายของไปเถอะ
เสียงเด้เสียงเด้เมื่อกี้ก็ซ้อมเสียงให้ฟังอยู่เด้เมื่อกี้นี่
เสียง เสียงก็ได้อยู่เด้ล่ะ
ได้อยู่บ่ครับ
แม่ก็ได้
เออคิดว่าได้อยู่ต้อง
น่า ปกติคุณนายแม่สิ
ถ้ามาก็ต้องไปฝึกอีก
ครับ
อืม
ฝึกอะไรอ่าคืออักขระทำนอง
อืม
ให้มันได้แล้วก็นางก็เคยร้องเคยรำแต่อ่าจังหวะของอ่าทำนอง
อืม
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
อืม
แต่บัดนี้เฮาคันสมมุติว่าถ้าเฮาอยากมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย
ครับ
เฮาก็ต้องมาฝึกฝึกในแนวของลำเพลิน
ลำเพลิน
อืม
เออ
เคยบ่เคยรำบ่ลำเพลิน
ลำเพลิน
ก็เคยฟังอยู่ครับ แต่ว่าเคยร้องเพลง
อืม
อั่น ลำเพลินเจริญใจครับ
เออลำเพลินเจริญ้ใจนั่น
โอ
แม่นครับ
เออ
เออลำเพลินเจริญใจที่แรกนี่ม่วนเด้
อืม
เกินมันไม่เกินอยู่บ่แม่นติ
แม่นครับ พี่เกินครับ
เกินวางไหนฮึเพิ่นขึ้นที่แรกม่วนเด้
อืม ผมก็
ฟังลำเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจนั่นบ่
บ่แม่นครับ
บ่แม่นบ่แม่น
มีหยังล่ะ
ลำเพลินเจริญใจมันเกินขึ้นที่แรกวางไหนน่ะ
เออ
แม่ก็จำไม่ได้อีกแหละ
เดี๋ยวเด้อครับ
อืม
อืมมาฟังทำนองลำเพลินของพระเอกฟอสจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ
ว่าซื้อกับม่วนเด้อหน่วยก้านก็ดีหน้าตาก็ดี
โอ้ยจวดไปเลยครับ อืม เนาะ
เป็นตาแพงแท้เด้อ
อืม
ลูกชายข่อย
อืม <chuckles> ก็
ลูกชายแล้วเด้รับเป็นลูกชายแล้วเด้
โอ้ขอบคุณครับแม่
คุณนายแม่คุณนายแม่ไม่ธรรมดาครับคุณนาย
ขอบคุณครับ
รับเป็นลูกชายแล้วนะ
แม่ เบิดแล้วครับปกติเพิ่นจะกลับสองทุ่มสามทุ่มบ่ได้มื้อนี้ของเบิดถังมื้อนี้รีแลกซ์มื้อนี้ครับเมื่อพักผ่อนก่อนนะครับพี่น้องครับมื้อจั่งสู้ใหม่ว่าซั่นนะ
อ๋อมันขึ้นว่า พอแต่เปิดผ้ากั้ง
อืมอืมอืมแม่แม่
เออเอา
ครับ
แม่แม่แม่
เอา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 
พ่อจะเปิดทางกลาง
จักหน่อยจักหน่อยนี่ก่อนสิลงคลิปมาฟังเสียงลำเพลินของพระเอกฟอสจักหน่อยครับนี่
อืม ผมก็จื่อบ่ได้เนาะเนื้อ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อตอนนี้น้องๆก็ผู้ชายนี่ผ่านไปแล้วเพลงหนึ่งนะครับเหลือแต่ผู้หญิงครับตอนนี้ครับเนี่ย
เอาจักหน่อยๆก็ได้เอาจักหน่อยๆก็ได้ มาส่งให้มองเห็นนั่นเด้
ครับ
พวกผู้สาวมาฟังเพลง
อืม
จังแม่นงามแท้นอน้อง
น่ะ
ป๊าด แม่ยังจำได้อยู่
แม่พญาลำเพลินเนาะอันนี้เนาะ
จังแม่นงาม
นี่แหละครับ เพลงแรกที่ผมเอาไป audition ไปอยู่
แท้นอ
New Gen อี เสียงอีสานตอนนั้นครับ
นี่แหละนี่แหละมวนมวน
ครับ แต่ว่าบ่ได้ร้องดอกครับ ลืมครับผม
อืม
พอละชั่นน่ะน้องก็เอากรนี้มารำก็ได้
โอ้ครับ
เอ้า ไปไปออดิชั่นผ่านบ่ล่ะ
แล้วน้องเจอก็จะมาฟังเด้อ
แม่
อยู่อั่นอีสานนครศรีนี่ผ่านบ่
Audition อยู่เสียงอีสานครับ New Gen ตั้งแต่พู้นครับ
โอ้ โอ
นี่วันที่สิ
ตั้งแต่แรก
้
บหกเขาจะมาออดิ
เลยครับ
ชั่นอยู่เนี่ยแม่น้องสาว
New Gen New Gen ตอนนี้น้องมันจำบ่ได้เพิ่นกำลังหาคีย์หาคอร์ดอยู่ครับ
มันเป็นของอะไรพ่อใหญ่นี่เจ้
ไอ้ ไอ้มนต์แคนครับ
โอ้เพิ่นแย่นมาว่าไหมบอก
แม่นครับผม
ตะเกียนเป็นของพ่อใหญ่ดาวว่าซั่น
อ๋อ ๆ แม่น แม่นครับ เอาครับผม
เอาจักหน่อยครับท่อนฮุกเลย
สักนิดนึง
<laughs> ตื่นเต้นเด้ครับบ่แม่นหยัง
เอา
<clears throat>
จวด
แม่น้องสาวจังว่าพ่อเข้าแล้วเข้าแล้วสิลำตัดดอกคอยสิลำตัดดอกคอยสิลำเกี่ยวเหนียวพันแต่ก่อนนั้นสิลำเกี่ยวสิ่งหักกะว่าไผสองแพงหักต่อกันผู้ลำเกี่ยวลำคืนเดียวพี่ขอซ่อนเป็นกลอนลำคืนเดียวพี่ขอซ่อนเป็นกลอนพี่ขอกอดมันลำเกี่ยวเหนียวพันก่อนแบบนั้นพี่ลำเกี่ยวบ่ทันเขาก่อนแบบนั้นพี่ลำเกี่ยวบ่ทันเขาก็เอาจังหวะผู้ลำไทยดอกกระถินพินเกี่ยวฉันนอนเดี่ยวผู้ฉันเปลี่ยวกายาฉันนอนเดี่ยวผู้ฉันเปลี่ยวกายามาพบน้อยโสภาจะเอาไหมแม่คุณหมุนไปเรื่อยผู้เพลงไทยเขาว่าหมุนไปเรื่อยผู้เพลงไทยเขาว่าโอ้นักกีฬาชอบเล่นลองเสียงแสงตะเกียงมันใสส่องเวทีน้อยนารีผู้หนุ่มแน่นเต็มพันพี่จำได้ผู้เพลงไทยเขาว่าพี่จำได้ผู้เพลงไทยเขาว่านักกีฬาชอบเล่นนะซ้ออูมวนเพลินฉันเมินมองผู้ชนะต้องกายาฉันเมินมองผู้ชนะต้องกายาจะเอาเท่าไหร่ผู้ราคาจะให้ห้าพันทองฟังเสียงกองผู้ตีดังตุ้มเตือนตุ้มเตือนและเตือนและเตือนและตุ้มเตือน
เฮ้ย อ่ะ
ตุ้มเตือนและเตือนและเตือนและตุ้มเตือนทกขบาทผู้เยินเยินผู้ทางอปอนอ่อนแขนตอนตีแตนผู้เจ้าผู้ติงผู้มั่นแก้วตอนตีแตนผู้เจ้าผู้ติงสลิงติงผู้เจ้าผู้ลิงผู้ลมผัดผู้งาย่างผู้ลมตองลมตองผู้ใบตองเจ้าคู่ยาวลมพันตองผู้ใบตองเจ้าคู่ยาวบ่าวพี่ชายขาดสู้ผู้ไก่ข้างห่างสมอมเอ้ยอมกะยาสิจมผู้น้ำลายอมเอ้ยอมกะยาสิจมผู้น้ำลายกะบ่าวพี่ชายผู้นอนกิดห่วงขานิ่งผู้น้ำนองนำขานิ่งผู้น้ำนอง
ขอทาเหรอพี่น้อง
โอ้สวดสวดจวด
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณคร
เลยค่ะจวดเลย
ถ้าผู้ใดสนใจ
ับ
ลูกชายจวดเลย
ก็ติดตามช่องได้เลยเด้อลูกชายแม่สุภาพ
ทำนอง
ขอบคุณ
ครับครับ
ได้มากพอดีเลยลูก
หลายๆครับ
ขายของก็ดีร้องเพลงก็ม่วนครับพี่น้อง
พอดีเลย
มันจำได้ไปหนาบ่ครับ
หน้าตาก็ดีครับ เอ้า
ได้ได้ได้แหละเอาก่อนนี้แหละ เอาก่อนนี้แหละได้
ขอบคุณน้องฟอสตะพงศ์กิตชัยหลายๆนะครับเด้อ
กิตชัยครับผม
อ่า
ทำมาซอยขายของซอยคุณแม่นะครับมาร้องเพลง
ครับ
อ่าสู่ฟังมันม่วนๆครับพี่น้องครับ
บ่มีเบียกออกมาเด้
โปรดติดตามตอนต่อ
ครับ
อนี่เด้อ
ไปครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครัว
เดี๋ยวสิว่า
แม่สุภาพลำเพลินนะพี่น้องเด้
ล่ำให้แม่ฟังเรื่อยๆครับ
อ เอา
ครับ
จวดๆครับสวัสดีครับสวัสดีคร
แต่ว่า แม่มาแรกไปนอนไปันอนทองเด้อ
บ
ครับ